เราได้ทำการสัมภาษณ์ ผู้ที่มาสมัครเลือกตั้ง พรรคอะไรดีเนี่ย เปิดไมค์ก่อนนะฮะ พักสักครู่
พักนี้เอาใหญ่นะ
ให้เขาบอกว่าให้เราเดินออกไปข้างหน้า ครับ อ๋อโอเคเออพี่สิงห์
ตกแสง เดินตรงกลาง อ๋อแบบนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเลยเดี๋ยวเดินลงไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เหมือนมีแฟนๆบอกว่าให้เราไปเซ็นป้ายภรรยาหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งจะสั่งมาใหม่ให้กับเราเลย
สั่งมาไหม
เขาสั่งมาจากเนเธอร์แลนด์เลย ใช่
เอ๊ะวันหลังวันหลังเอาเอาเอาค่า
import มา
budget ที่เราบินไปเนเธอร์แลนด์เพื่อไปสั่งมา <laughs> เอามาให้คริสสิงเดี๋ยวคริสสิงจะไปสั่งให้
เออเอามาให้พวกเรา เดี๋ยวทำให้ ไปเซ็นให้หน่อยไหมไปเซ็นไปเซ็นให้เขาหน่อยไหม
เรา
ขอปากกาหน่อยได้ป่ะครับ
<laughs> ทองปะ
โอเค
ทองก็ดี
ครับผม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เออ
ไปไหนอ่ะก็คือ
เซ็นตรงไหนอ่ะ มันมีหลายตัวมากเลยอ่ะเอาตัวอักษรไหนอ่ะ
ตัว A
ตัวตัวฮะ ตัว P
ตัว P ได้ทั้งพีรวัตรกับปรัชญา
อ่ะงั้นตัว P เลยจบจบ ข้างหน้า
ไม่ต้องไม่ต้องกรีดพี่เขาบอกมา
ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหน้าเลย ได้อ่ะพี่สิงห์ ใจเย็นนะวัยรุ่น ใจเย็นนะวัยรุ่นเดี๋ยวเรียนจบแล้วชุดคุยมาถ่ายด้วยนะ
ตรงนั้น ตรงตรงนั้นตรงนั้นไม่น่ารุ่นแล้ว
เออ ไม่น่ารุ่นแล้วเหรอ
ไม่น่ารุ่นแล้ว
เอออ่าถ่ายตรงนี้ก่อนถ่ายตรงนี้ก่อน ไปเชียร์เกมกับพี่สิงห์ได้เลยนะน้ำเสียงเมื่อกี้
เฮ้ยขอเรียนอ่ะ
ไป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 ตรงนู้นไหม
ถ้าผมไปตรงนั้นผมกลัวเค้กร่วงใส่หัวคนอื่นมากเลยอ่ะ
คุณจะโชคดีมากเพราะคุณจะได้กินเค้กก่อนไง
แล้วประเด็นคือก็เกินสอง
ครับ
เรียนแบบนี้ถ่ายได้แน่นอน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ อ่า
ใครเจอครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญเจอเราหรืออะไรเงี้ยให้ตะโกนเรียก
อ่า
เพราะบางทีบางทีเราไม่ได้โฟกัส
คุณนึกถึงน้ำเสียงที่ตะโกนออกไหมฮะผมมี reference ของพี่สิงห์ให้นะฮะ เอาน้ำเสียงนั้นได้ไหมฮะ
อันนั้นน่ะบางทีผมอาจจะวิ่งหนีก็ได้นะ
<laughs> เออเออ
ผมว่าผมจะไป cast โฟคิงแล้วไหม
เฮ้ยพี่ได้เป็นพระเอกเลยพี่เป็นพระเอกนี่พี่สิงห์บอก
เป็นใครก็ได้เดี๋ยวผมถือไม้หน้าสามไม้ทีก็ได้
แต่พี่ แต่พี่สิงห์บอกว่าเขาจะไป cast เป็นฟ้าจรดทรายนะฮะเขาจะไปเล่นเป็นทรายฮะ ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวผมเป็นฟ้าให้ก็ได้ครับลอยอยู่ข้างบน
มันบางอย่างตามไม่ทันจริงๆนะ
ครับ
มันเกินสองทุ่มแล้วผมกินไม่ได้
จริงๆอ่ะพี่สิงห์อ่ะเขา จริงๆพี่สิงห์เขาชอบกินพิซซ่า เวลาแบบวันเกิดอ่ะก็ซื้อเค้กเป็นพิซซ่าไงแล้วพอถ่ายรูปลงขายลูกค้าได้ด้วย ใช่ป่ะ พิซซ่าคอมพานีต้องเข้า
บางทีลูกค้าเขาซื้อก่อนเขาต้องซื้อก่อนแล้วเราค่อยถ่าย
เออ ก็เขายังไม่ซื้อไงเราก็เลยขายเองซะเลย เออ ข้างนอกสวัสดีนะครับโดนป้ายบังไหมฮะ อ๋อครับ
เขาไม่โดนเราโดน
อ๋อเราโดน สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายแบบพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยววันเสาร์เหรอครับ มันคือวันอะไรอ่ะ อ๋อของ บี เอส ซ
วันที่สามป่ะ
ี ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน วันที่สาม
สามใช่ไหมสามสามเราเจอกันที่ไหนนะครับ ใช่เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ
อ๋อเป็นงานปิด
อ๋องานปิด
งานปิด แต่ก็คงได้เจอทุกคนแหละมั้งใช่ไหม อ๋อครับครับไม่ได้เจอโอเคขอโทษขอโทษ เออเออ
อะไรนะครับ มาตรงกัน
ผมไม่ได้ยินเนี่ย
คิดถึงแล้วนี่
อ่าไปไปเดินให้เขาหน่อยเดินให้เขาหน่อยเดินให้เขาหน่อย
แหม ไม่รู้เลย ไม่ ไม่เนียนเลยอ๋อไม่ไม่รู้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 
ผมก็ว่าทำไมทำไมต้องให้เดินไปตรงนั้นจังเลย
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วพอเดินไปตรงนั้นปุ๊บบอกให้ผมเดินไปเอาเค้กหันมาตอบกับพี่สิงโตว่าผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ผมถามจริงเหอะความเนียนอยู่ตรงไหนอะ ทีหลังปรึกษาได้นะผมมีวิธีนะผมมีวิธี
ไม่เนียนเลย
ปรึกษาได้นะฮะ
ไม่เนียนเลย
มันไม่เนียนตั้งแต่เมื่อวานแล้วยุงกัดมาก
อุ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันมันถูกถูกใจผมอย่างหนึ่งคือเขาเรียงเลขถูกนะ
อ่ะ ไม่ อ๋อถูกถูกใช่ใช่เมื่อกี้ผมมองเป็นอ่ามันไม่ใช่สามสิบเอ็ดหรอก
ถูกถูกถูก สิบสาม
สิบสามเดี๋ยวผมขอจุดใหม่ได้ไหมขอจุดไฟใหม่ได้ไหม
ไกลหน้าไปเนาะ
เดี๋ยวโบท็อกละลายป่ะ
มันถึงคราวต้องย้ำซะแล้วยิ้มยิ้มทุกวันจนจนหมอทักแล้วว่าน้องสิงห์
อ๋อ อืม อ่ะ เราจะมาร้องไปพร้อมๆกันนะฮะเราจะร้องเพลง
อะไรนะ
Happy Birthday เป็นภาษาสเปนิชนะฮะ ทุกคนร้องได้หรือเปล่าฮะ ล้อเล่นนะครับอ่ะ
เนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคร
ขอบคุณครับ
ับ อ่า พี่สิงห์อายุสิบสามขวบแล
สิบ้
ว
สิบ
อืม
สิบสามจริงๆทุกคนรู้โลกรู้โอ้โอ้เบาเบาเบา
เดี๋ยว ได้หมดเลยนะฮะทีหลังไม่เอาเข้าห้องน้ำนะฮะ เข้าห้องน้ำมันเออมันไม่เนียนเลยอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผมก็ว่า
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนลืมลืมลืม อ่าถอยถอยลงไปตรงที่มีไฟพี่สิงห์ถือ อ่าประมาณตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม ได้เนอะ อ๋อเออว่ะมีคนขึ้นมายืนตรงนี้ให้คนหนึ่งแล้วถ่ายย้อนกับแฟนคลับได้ไหมฮะ
บนโต๊ะเหรอ
บนเก้าอี้ดีกว่ามั้ง โต๊ะมันก็สูงซะด้วย เออ อ่าย่อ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  ไม่เอาไหม เพราะว่า เมื่อกี้เขามาให้ตอบแบบสอบถาม เออ
ชอบวัดน้ำหนักคนด้วยการอุ้มครับ จริง
เริ่มพวกเธอเริ่มขอมากไปแล้วนะ พวกเธอเริ่มขอมากไปแล้วนะ
ให้ผมทำ react ป่ะ
ยังไง
แบบ เอ่อแบบพี่ถา
อ่ะลอง
ขอมากไปนะครับ
เดี๋ยว ขอเทคสองพอขอมากไปเสร็จผมขอเสียงแบบเชียร์เกมวันนั้นด้วยได้ไหม มีคนยืนยันให้นะพี่ยูมานะวันเนี้ย เนี่ยอยู่เนี้ยเขามีคลิปหลักฐานเขาอัดเก็บไว้ด้วยนะ
อืมเปลี่ยนชื่อผมบอกแล้วว่าว่าเดี๋ยวให้มันเปลี่ยนชื่อ
เออ เออ
อย่าชื่อเลยยูอะ
อืมชื่ออะไรดี
วอน
มีใครอยู่บ้านยูนิวาบ้างไหมฮะ ยูนิวานะยูนิวา เออ ครับ
อ๋อผมนึกว่ายกมือผมนึกว่ายกมือ
แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันไหนนะ
ของผมมันมีลายเซ็นตัว พี ด้วยแต่ว่าไม่เคยใช้
ลองดูไหม ลองไหม
หรอกลัว ไม่เอากลัวคนไม่รู้
โอเคโอเค อ่า โอเคไหมครับ โอเค
กลัวใช้ลายเซ็นชื่อจริงแล้วทุกคนจะแบบเอ๊ะนี่ลายเซ็นใคร
อ๋อเออเออใครให้ผมเมื่อกี้นะโทษครับ อ๋อเออว่ะผมเอาออกผมก็ลืมเอาเข้าโทษที ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับใครฆ่าลิลลี่นะครับ ที่อยู่ทางด้านหลังอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหม
เอา
คืออะไรอ่ะ
หนังสือหนังสือ
อ๋อหนังสือ
อะไรอะไรอะไรกินอะไรกินอะไร
อยากให้ไปตรงนู้นแบบณนนท์ตอนแต่ณนนท์ตอนเดินไปเขาก้าวขาไหนก่อนครับ มันก็ไม่เหมือนนะดิ คือคุณต้องมีแบบเป็นกล้องแบบพิสูจน์หลักฐานเลยด้วยเพราะเดี๋ยวทำไม่เหมือน เดินสองขาไปเลย
กระโดดแบบกระต่ายขาเดียวแบบสมัยก่อนที่เล่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหนูอะไรนะ ค่อยๆพูดก็ได้ ก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บนึงให้ให้เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเดินไปข้างหลังอ่ะตรงนี้หมุนคอไปอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหม
เดินรอบงานได้เดี๋ยวผมไปเดินรอบงานหนังสือแล้วเดี๋ยวผมกลับมา
โอ้โหนานอยู่นะนานอยู่คนเยอะด้วย อุ๊ยอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ทุกคนหยุดยาวป่ะครับ ได้หยุดยาวไหมฮะหรือออกจากบ้านทุกวันเลย ไม่ได้หยุดเหรอครับ
หยุด
อ่าและมีวันเกิดพี่สิงห์แน่ๆแล้ววันหนึ่งอีกมีตั้งสามวันเนี่ยหยุดสี่วันเลยไม่ใช่หรอ
หยุดไปวัน
อ๋ออ๋อบางคนเขาอาจจะลาวันศุกร์ไง แล้วเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหม
ผมใช้ชีวิตจนไม่รู้แล้วว่าวันไหนวันหยุดอ่ะ
ใช่เราก็รู้จากการที่เพื่อนๆเราหยุดเนี่ยแหละ
ใช่ถ้าเพื่อนหยุดนั่นหมายความว่าอ๋อมันเป็นวันหยุดเหรอ
เออมันคือวันหยุดเนื่องในวันอะไรฮะวันแห่งความรัก อ๋อวันวันพ่อ พ่อดีครับ
จริงเหรอ
อย่า อย่า
สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ทำไมอ่ะเราเห็นพี่เราเป็นพ่อไม่ได้เหรอฮะ อ๋อมันหยุดหยุดยาวเนื่องเนื่องจากวันพ่อไง
วะ
วันพ่ออ่ะพี่
เน้นจัง แหม
ครับ
เอาก็ปกติปกติ